สวัสดีครับทุกคน ในช่วงหลายวันนี้ผมย้อนกลับไปเล่นเกมเก่าๆค่อนข้างเยอะ ทั้งซีรีส์ Middle Earth Darkest Dungeon Assassin's Creed และ Far Cry และผมก็ได้เห็นพัฒนาการด้าน gameplay พวกนี้ค่อนข้างชัด อย่าง Darkest Dungeon ที่เปลี่ยนจากสำรวจ dungeon เป็น roguelite เน้นการตอบสนองแบบเรียลไทม์ หรือ Middle Earth Shadow of War ที่ยังคง gameplay จากภาค Shadow of Mordor อยู่ แต่มีการอัปเกรดให้ดียิ่งขึ้น หรือแทบไม่มีการอัปเกรดอะไรเลยอย่างเกม Far Cry 3 ไป Far Cry 4 ผมเลยอยากจะมาคุยกับทุกคนหน่อย เกี่ยวกับ gameplay ของเกมภาคต่อ ก่อนจะเข้าเรื่องกันก็เหมือนเดิมครับ สิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น และในคลิปนี้จะขอพูดในด้านแค่ gameplay ล้วนๆเท่านั้น หากมีส่วนไหนผิดพลาดหรือความเห็นผมไม่ถูกใจใคร สามารถมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ เข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เกมไหนที่มียอดขายเยอะ หรือทำออกมาดี ส่วนใหญ่ก็มักมีภาคต่อตามมาพร้อมกับความคาดหวังของเราแฟนๆเสมอ ซึ่งสิ่งที่แฟนๆคาดหวังก็มักมีอยู่ 2 เรื่อง ถ้าไม่ใช่เนื้อเรื่องภาคต่อที่พวกเขาอยากดู ก็เป็น gameplay สุดมันที่พวกเขาอยากเล่น ทีนี้ปัญหาของภาคต่อมันก็จะเกิดขึ้นทันทีที่มีการพัฒนา คุยกันก่อนนะครับ ผมไม่เคยพัฒนาเกม อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นนะ ในการจะออกเกมภาคต่อเนี่ย ผมเชื่อว่าฝั่งผู้พัฒนาเขามีข้อมูลอยู่ในมือแล้วล่ะ ว่าเกมพวกเขาได้รับคำชมในด้านไหน และผู้เล่นคาดหวังอะไรกับเกมภาคต่อของพวกเขา อันนี้เราจะไม่นับเกมวงนะครับ อันนั้นทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาทำเกมให้ใครเล่น ทีนี้การพัฒนาเกมภาคต่อเนี่ย ในความคิดของพวกเราก็อาจจะคิดได้ว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ ก็ในเมื่อมันเป็นเกมภาคต่อ ก็แค่ทำ gameplay เหมือนเดิม เน้นจุดแข็ง และไปอัปเกรดอย่างอื่นเอาก็พอหรือเปล่า เพราะผู้พัฒนาก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าเกมของพวกเขามีจุดเด่นอยู่ที่อะไร ทำไมต้องเปลี่ยนมันด้วยล่ะ การเปลี่ยนแนวทางด้าน gameplay เนี่ยมีหลายเหตุผลครับ แต่ก็ขึ้นกับเกมด้วย งั้นเราย้อนกลับไปสักหน่อยกับ GTA ภาค 1 และภาค 2 ในเกม GTA 1 จะใช้มุมมองแบบ top down 2 มิติ ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครได้ 8 ตัว โดยมีเป้าหมายการทำคะแนนให้ถึงตามที่กำหนด ตัวเกมแบ่งเป็น 6 ด่านครับ ใน 3 เมือง คือ Liberty City San Andreas และ Vice City ผู้เล่นจะรับภารกิจผ่านตู้โทรศัพท์สาธารณะ โดยตัวเกมจะเป็นการทำคะแนน โดยสามารถทำคะแนนได้จากการก่อวินาศกรรม ขโมยรถ หรือทำภารกิจพิเศษ และมีระบบตำรวจไล่ล่าเมื่อทำผิดกฎหมาย ฟังคร่าวๆก็เหมือนกับเกม GTA ทุกภาคที่เราเล่นครับ ยังคงเป็นการปล้นทำภารกิจและหนีตำรวจอยู่เหมือนเดิม ในภาคที่ 2 gameplay ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ แต่มีการพัฒนาขึ้น เพิ่มระบบแก๊งที่มีผลต่อการเล่น ระบบ Respect ที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์กับแก๊งต่างๆ และปรับปรุง GTA ให้มีชีวิตชีวามากขึ้น พอมาถึง GTA 3 เนี่ยเป็นการยกระบบใหม่ทั้งหมด จากที่เคยใช้มุมมองแบบ Top Down ก็เปลี่ยนมาเป็นกราฟิก 3D แบบมุมมองบุคคลที่ 3 และเปลี่ยนจากระบบผ่านด่านเป็น Open World แทน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นเพราะแซมเฮาเซอร์ผู้ก่อตั้ง Rockstar Game มีความต้องการที่จะพัฒนาซีรีส์ GTA เป็น 3D มาตั้งแต่แรก ทีมพัฒนาต้องการสร้างโลกที่ผู้เล่นสามารถเอาตัวเองเข้าไปอยู่ได้จริงๆ ไม่ใช่แค่เกมที่เล่นผ่านๆและการมาถึงของ PlayStation 2 ทำให้ทีมงานรู้สึกว่าการสร้างโลกเปิดขนาดใหญ่แบบ 3D เป็นไปได้ หลังจากวางจำหน่าย GTA 3 ก็ขายได้ 14.5 ล้านชุดทั่วโลก ถือเป็นเกมที่ขายดีที่สุดในปี 2001 เลย และหลังจากนั้นซีรีส์ GTA ก็ใช้ระบบนี้มาตลอด ในกรณีของ GTA การเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆ เกิดขึ้นเพราะทางผู้พัฒนาต้องการเอง ไม่เกี่ยวกับยอดขายหรือเหตุผลอื่นใดๆทั้งสิ้น เทคโนโลยีที่พร้อมกับจังหวะที่เหมาะสม ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทางผู้พัฒนาเปลี่ยนระบบ gameplay ในภาคต่อของพวกเขา กรณีนี้ก็เหมือนกับเกม Fallout ครับ ที่มีการเปลี่ยนรูปแบบ เนื่องมาจากการมาถึงของเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเริ่มแรกเกม Fallout เป็นเกม Turn Based RPG แต่ก็ปรับปรุงใหม่เป็น First Person RPG ตามยุคสมัย เกมสมัยก่อนที่มีการเปลี่ยนรูปแบบ เหตุผลหลักๆ ก็เป็นเพราะเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา สามารถสร้างสรรค์โลกอย่างที่พวกเขาต้องการได้แล้ว จาก 2 ตัวอย่างนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะยกมาเกริ่นก่อน เนื่องจากเป็น 2 เกมที่มีการเปลี่ยน gameplay จากเหตุผลด้านเทคโนโลยีของ GTA ผมว่าคนหลายๆคนก็คงชอบแบบใหม่ที่ทำเป็น 3D มากกว่า ส่วนของ Fallout เท่าที่ผมเห็นผ่านๆใน Reddit แม้แฟนๆส่วนใหญ่ของ Fallout ในตอนนี้จะชอบแบบภาคใหม่มากกว่า แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังคงชอบระบบเกมแบบ Turn Based RPG มากกว่า กรณีของ Fallout ที่มีการเปลี่ยนจาก Turn Based RPG เป็น First Person ก็เป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงแนวทางใหม่ ซึ่งก็ช่วยไม่ได้ที่เขาจะเสียฐานผู้เล่นบางคนไป อีกหนึ่งเกมที่ชัด ก็คือเกม Resident Evil ที่ในภาค 7 เปลี่ยน gameplay เป็น FPS เน้นความสยองขวัญเหมือนเกม Outlast ซึ่งบางคนก็ชมที่ซีรีส์นี้กลับไปเป็นแนว Survival Horror เพียวๆ แต่กับบางคนก็ส่ายหน้าที่เกมภาคนี้เปลี่ยนเป็น FPS ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่ผ่านภาค 5 และภาค 6 มา ถ้ามาเจอกับภาค 7 เลยก็มีเหวอกันบ้างแหละ อย่างเกม God of War ที่เมื่อก่อนเป็นเกม Hack and Slash แต่ในภาค 2018 ที่ลงให้กับ PS4 เปลี่ยนเป็นเกม Action RPG แทน ซึ่งก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม อีกเกมที่วิดีโอที่แล้วผมพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ Assassin's Creed ที่เปลี่ยนแนวทางตัวเองเป็น RPG Open World ถึงผมจะบอกว่าไม่ชอบ แต่เท่าที่ไปหารีวิวมา Assassin's Creed Origins ภาคแรกที่มีการเปลี่ยนเป็น RPG ก็ได้รับคำชมไม่น้อยเลย แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบเหมือนผมเช่นกัน แต่กับอีก 2 ภาคที่ตามมานี้คนไม่ชอบน่าจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะผมว่า งั้นทำไม Ubisoft ถึงต้องมาเปลี่ยนแนวทาง gameplay ของ Assassin's Creed ล่ะ หลังจาก Assassin's Creed Syndicate ในปี 2015 ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายที่ใช้สูตร gameplay แบบดั้งเดิม ตัวซีรีส์ Assassin's Creed เริ่มมีปัญหาความซ้ำซาก และแฟรนไชส์ก็เริ่มเสื่อมความนิยมลง เนื่องจากเกมที่ออกใหม่มาทุกปี และไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นอะไรมาก เพราะเหตุนี้ทำให้ทาง Ubisoft ตัดสินใจพัก1ปี หลังปล่อย Syndicate ออก เพื่อพัฒนา Assassin's Creed Origins โดยตั้งเป้าที่จะ reboot gameplay และนำเสนอประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้เล่น อีกอย่างในตอนนั้นความสำเร็จของเกม RPG อย่าง The Witcher 3 Wild Hunt ได้แสดงให้เห็นถึงความนิยมของเกมแนวนี้ในตลาด ทาง Ubisoft จึงมองว่าเกมแนว RPG เป็นโอกาสในการขยายฐานผู้เล่น และเพิ่มยอดขายให้กับแฟรนไชส์ Assassin's Creed การเปลี่ยนไปเป็น RPG ยังช่วยให้ Ubisoft สามารถสร้างเกมที่มีเนื้อหาเยอะขึ้น เช่นโลกเปิดขนาดใหญ่ ระบบเลเวล และภารกิจเสริมที่หลากหลาย Ubisoft ต้องการให้ผู้เล่นมีอิสระในการเลือกวิธีการเล่นมากขึ้น เช่นการเลือกพัฒนาตัวละครผ่าน skill tree การปรับแต่งอาวุธและชุดเกราะ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมเป็นของตัวเอง ระบบ RPG ยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถกำหนดสไตล์การเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นเน้นลอบเร้น ต่อสู้ตรงๆ หรือใช้ธนูเป็นหลัก คำถามคือ ตอนนั้น Ubisoft คิดถูกไหม ถ้าถามในมุมมองผม ผมก็คงตอบว่าคิดผิดแหละครับ Assassin's Creed ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นเกมแนวลอบเร้น Stealth Kill การที่มันเปลี่ยนไปเองเป็น RPG นั่นแปลว่าตัวมันเองถอยห่างจากคำว่า Assassin ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดถามในมุมของคนที่ชอบระบบ RPG เขาก็อาจจะบอกว่าคิดถูกก็ได้ แม้ว่าผมหรือเพื่อนๆจะบ่นอะไรไป หรือจะคิดในแนวไหน ยอดขายก็จะเป็นตัวตัดสินครับ Assassin's Creed Origins Odyssey และ Valhalla ได้รับความนิยมอย่างมากในเชิงยอดขายและฐานผู้เล่นใหม่ๆ ที่สนใจในระบบ RPG ทำให้ Ubisoft ประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ Valhalla ซึ่งสร้างสถิติใหม่ในการสร้างกำไรจาก Microtransaction อันนี้แปลกๆหรือเปล่า แฟนเกมดั้งเดิมหลายคน วิจารณ์ว่าการเปลี่ยนไปใช้ RPG ทำให้ซีรีส์สูญเสียเอกลักษณ์ เช่นการเน้นระบบลอบเร้นและการลอบสังหารเป้าหมาย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของซีรีส์ แถมพอเปลี่ยนเป็นระบบ RPG ทำให้ผู้เล่นต้อง grind หรือทำภารกิจเดิมซ้ำๆซากๆ เพื่อเพิ่มเลเวลก่อนดำเนินเนื้อเรื่องหลักได้ ซึ่งบางคนมองว่าเป็นการยืดเวลาเล่นอย่างไม่จำเป็น และตัวเกมก็ออกแบบมาให้ทำซ้ำซากด้วย แม้ Origin จะได้รับคำชม แต่ Odyssey และ Valhalla ก็ได้รับคำวิจารณ์ในด้านลบมากขึ้น เพราะมันเป็นแค่การ Copy Paste ระบบเดิมของ Origin เท่านั้น แต่ก็อย่างที่ผมพูด ยอดขายจะตอบพวกคุณทุกอย่าง กรณีของ Assassin's Creed ก็เหมือนกับ Resident Evil ตอนภาค 6 ออกนั่นแหละครับ แม้ว่าหลายๆคนจะด่าภาค 6 ที่มันกลายเป็นแอคชั่นจ๋าๆเลย แต่ยอดขายมันก็แซงภาคอื่นไปพอสมควร แต่ต่างตรงที่ผู้พัฒนาของ Resident Evil เขาตอบรับเสียงจากแฟนๆ ภาคต่อมาถึงกับไปเป็น Survival Horror ตามรากฐานเดิม ก็ไม่แน่ ถ้าเกิดทางทีม RE ไม่สนเสียงบ่นของแฟนๆ เราอาจเห็นมันกลายเป็น Call of Evil ในสักวันก็ได้ งั้นถ้าไม่เปลี่ยนล่ะ ในเมื่อ gameplay ภาคก่อนทำได้ดีอยู่แล้ว เราก็แค่ก๊อป gameplay มาใช้เลยสิ กรณีนี้มาจากเกมรักของผมเลยครับ Far Cry ใน Far Cry ที่เปลี่ยนจากเกม hardcore ในภาค 2 มาเป็น casual เน้นยิงมันๆแทนในภาค 3 และตัวเกมก็ได้รับความนิยมดีมากๆ ในภาคที่ 4 พวกเขาเลยเลือกที่จะทำแบบเดิม แต่มีการเพิ่มองค์ประกอบใหม่เข้ามานิดหน่อย แม้จะยังขายได้ดีอยู่และได้รับคำชมจากแฟนเกม แต่หลายๆ คนก็มองว่าเป็นการยกเอาระบบเกมของภาค 3 มาทั้งดุน แทบไม่มีอะไรใหม่เลย จริงๆ เกมในเครือ Ubisoft นี่แทบจะครอบคลุมหัวข้อผมได้ครบอยู่นะ งั้นจัดอีกสักข้อแล้วกัน Ubisoft เรามีทั้งเกมที่เปลี่ยนแนวทางใหม่ตามกระแส เกมที่ทำเหมือนเดิมเพราะขายดี และอีกเกมที่ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม นั่นคือเกมซีรีส์ South Park
Let's beat up Clyde!
สำหรับใครที่ไม่รู้จัก South Park South Park เป็นซีรีส์การ์ตูนทางฝั่งอเมริกันครับ ที่เนื้อหามันดิบและเถื่อนมาก มุกศาสนา มุกล้อเลียนความโป๊เปื่อยและความโหดดิบมาเต็ม โดยในปี 2014 ทาง Obsidian Entertainment ร่วมกับ South Park Digital Studio ได้นำเอา South Park มาทำเป็นเกม RPG ในชื่อ South Park The Stick of Truth เกม South Park The Stick of Truth ได้รับความวิจารณ์ในเชิงบวกอย่างมาก ทั้งในด้านการนำเสนอที่ซื่อสัตย์ต่อซีรีส์ต้นฉบับ ด้านมุกตลกตามสไตล์ South Park กับความปั่นของตัวละคร เกมนี้แทบจะพูดได้เลยว่า gameplay เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เกมมันเป็นเกมแค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่า gameplay ของมันไม่ดีครับ ต้องบอกว่า gameplay ของเกม Stick of Truth พวกเขารู้ดีว่าจุดเด่นของเกมนี้คืออะไร มันคือเนื้อเรื่องและกับมุกตลก ตัว gameplay เลยไม่ได้ทำมาให้ยากมาก ผมบอกได้เลยว่าแม้ gameplay มันจะทำเป็น RPG แต่คุณไม่จำเป็นต้อง grinding เล่นตามเนื้อเรื่องไปเลเวลคุณก็พอสำหรับจบเกมแน่นอน นี่คือตัวอย่างที่ดีของเกมที่รู้ว่าจุดเด่นของตัวเองคืออะไร ระบบ RPG ของเกมจะไม่ซับซ้อนเท่าเกม RPG อื่นๆ เน้นเข้าใจง่าย และเหมาะกับผู้เล่นทั่วไป ส่วนผสมที่ลงตัวทำให้ South Park The Stick of Truth ประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในแง่ความวิจารณ์และยอดขาย และเป็นหนึ่งในเกมที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดของ Ubisoft ในเวลานั้นเลย จากความสำเร็จของ The Stick of Truth ในปี 2017 Ubisoft San Francisco ได้ออกภาคใหม่ของเกม South Park ในชื่อ South Park Fractured But Whole
Why did we choose this life? Why did we become superheroes? We dedicate our lives to fighting crime for one reason: to make $1 billion on a superhero franchise.
ภาค Fractured But Whole เป็นภาคต่อของ The Stick of Truth โดยในภาคนี้มีการปรับ gameplay จาก Turn-based ผลัดกันตี เป็น Grid-based Tactical แทน ซึ่งในภาคนี้ได้รับคำวิจารณ์ในด้าน gameplay เนื่องมาจาก gameplay ภาคนี้ ทีมพัฒนาดันเปลี่ยน gameplay ลึกโดยไม่จำเป็น แฟน South Park หลายๆคน หรืออย่างน้อยก็ผมคนหนึ่งแหละ ผมเล่นเกม South Park เพราะต้องการดูตอนใหม่ของซีรีส์ South Park บอกตรงๆ ส่วนตัวผมมองว่า gameplay มันเป็นแค่ส่วนประกอบ เพื่อแค่โชว์ความเก่าหรือความ what the fuck ของโลก South Park เท่านั้น เพราะงั้นระบบ gameplay ของภาคแรกมันจึงสมบูรณ์แบบแล้วเนื่องมาจากมันไม่ลึกมากและไม่ต้องใช้ความคิดอะไร เน้นเล่นง่ายสนุกสนุกและไปเสพเนื้อเรื่องปั่นๆของพวกมัน แต่แน่นอนบางคนเขาก็ไม่มีปัญหา เพราะเนื้อเรื่องของภาค Fractured But Whole มันก็ยังสนุกอยู่ แต่ผมเชื่อว่าภาค Snow Day นี่ชัดแน่นอน ใครแม่งต้นคิดฮะทำเป็น co-op อะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นเกม South Park หรือไม่ได้ชื่นชอบซีรีส์ South Park แต่ถ้าพวกคุณฟังที่ผมพูดมาจนถึงตอนนี้ พวกคุณก็น่าจะพอจับใจความได้ South Park มันเด่นที่เนื้อเรื่อง เด่นที่มุกตลก และความกวนของไอเด็ก 4 คนนั่น ผมรู้ แฟนเกมรู้ ผู้เล่นรู้ ทุกคนรู้ แล้วทำไม Ubisoft มันถึงออกภาคนี้มาเนาะโทษทีครับ แต่ของเกม South Park เนี่ยมันได้เปรียบกับเพื่อนตรงที่ตัวเกมมันนะผมกล้าพูดนะว่าต่อให้มันทำ gameplay มาเหมือนเดิม เหมือนภาค Stick of Truth แต่เนื้อเรื่องยังสดใหม่ และ gameplay ยังปั่นเหมือนเดิม มีการปรับ skill ไปตามธีมเนื้อเรื่องนิดหน่อยก็ได้ แฟนเกมเขาก็ไม่ว่าหรอก เพราะตอนผมกลับไปเล่น South Park The Stick of Truth ในปี 2025 เนี่ย ผมก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะ คืออย่าง Assassin's Creed เนี่ยมันเปลี่ยนอย่างพอเข้าใจนะ ว่ามันอยากปรับตามกระแส RPG กับอยากทำต่างจากภาคก่อนๆ เพราะกระแสตอบรับมันเริ่มน้อยลง เจ้าของ South Park นี่อยากถามเลย จะเปลี่ยนทำไม ถ้าเหมือนเดิมก็ไม่มีใครว่านี่ กระแสภาคแรกก็ดี แฟนๆเขาต้องการ South Park ตอนใหม่ gameplay มันแค่ระบบช่วยขับเคลื่อน เหมือนยิ่งทำยิ่งไม่รู้ว่าจุดเด่นของเกมตัวเองคืออะไร นี่ตัวอย่างเกมภาคต่อฝั่งที่ผมไม่ชอบนะ จริงๆ ถ้ามันทำได้ดีก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างกรณีของ Far Cry 3ไปภาค 4 ผมคิดว่าแฟนเกมคงอยากได้อะไรที่มันเยอะกว่านี้มากกว่า แค่การก๊อปวางเท่านั้นแหละ แต่บอกเขาคงไม่ได้บ่นระบบอะไรมากมายนักหรอก ของ Assassin's Creed เนี่ย โดยส่วนตัวผมแค่มองว่าทำไมมันต้องไปนั่งเก็บเลเวลในเกมที่มีชื่อ Assassin นะ ของ South Park ผมก็ได้บอกไปแล้ว gameplay มันก็คงเป็นเรื่องส่วนบุคคลนั่นแหละครับ สุดท้ายเขาจะปรับยังไง feedback ของผู้เล่นจะเป็นคำตอบเอง การที่เราชอบเกมเกมหนึ่งก็เพราะชอบจากภาคที่ตัวเองเล่นครั้งแรก ไม่แน่ ถ้าเกิด Assassin's Creed ภาคแรกที่คุณเล่นเป็น RPG และภาคต่อเดินทำกลับเป็นแบบเดิม คุณก็อาจจะกลายมาเป็นผมในวันนี้ก็ได้ และเพื่อนๆล่ะครับ สิ่งที่ต้องการจากเกมภาคต่อ หรือสิ่งที่อยากเห็นจากเกมภาคต่อคืออะไรกันครับ สามารถมาบอกผมได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่หายไปนานเลย พอดีโน้ตบุ๊กผมมีปัญหาเพิ่งจัดการเรียบร้อย หลังจากนี้ผมจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วครับ รอติดตามผลงานใหม่ๆได้เลย จริงๆช่วงที่ผมหายไปเนี่ยผมแวะไปรับงานมาด้วย ซึ่งถือเป็นงานใหญ่งานแรกตั้งแต่ผมรับจ้างมา เพราะเป็นงานที่ผมรับเอง คิดเองทำเองสร้างเอง โดยผมได้ประสบการณ์กับความชิบหายในเกือบทุก process ของงานเลย ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำเป็นวิดีโอมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆดีไหม ถ้าอยากฟัง สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากฟัง ถ้าได้สัก10 คนเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปลงไว้ให้ครับ ว่าเด็กยังไม่จบดีรับงานใหญ่เองครั้งแรก เจออะไรบ้าง และมีอะไรบ้างที่ต้องระวังสำหรับคนที่จะมาเป็นฟรีแลนซ์เอง ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณที่แวะเข้ามาดูกันจนจบครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ